เชิญครับ โอ้โห กรี๊ดกันสนุกสนานเลยคุณแพรวนะครับคุณ Frame อ่าคุณต้นสวัสดีครับ โอ้โห ดังมาก เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก โอ้โห อ้าวตอนนี้ศิลปิน Ultimate Artist ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ อ้าว อ่ะถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปกันก่อนคราวนี้ผมขออนุญาตผมขอโทษเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่าง อ้าว ยืนขอบๆเลยอ่ะถ่ายรูปท่านนี้นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นอีกห้าวงดนตรีที่วันนี้นะฮะจะมาร่วมแสดงกับพวกเรานะครับผู้ชนะจากโครงการ Music Icon ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดทั้งห้าวง The Top Most The Ruffian Scott Tape Chill Sweet และ Overclock ครับ อ่านั่งหน่อยนั่งหน่อย โอเค โอ้โห แน่นมากเดี๋ยวผมขอสละเวทีแล้วกัน ลงมายืนข้างล่างก็ได้ อ่า ครับครับ อ่ารอสักครู่รอสักครู่อีกไม่กี่อึดใจแล้วนะครับเราก็จะได้ชมการแสดงสดของผู้ที่ชนะเลิศนะฮะห้าวงที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดในโครงการ Music Icon ของเราแล้วนะครับวันนี้กับวง The Top Most นะฮะ The Ruffian Scott Tape Chill Sweet นะฮะแล้วก็ Overclock นั่นเอง ตอนนี้ตอนนี้จัดระเบียบนิดนึงคนเยอะมาก ทีมงานฮะทีมงาน อย่าอย่าเพิ่งแตะต้อง เอ เอฟ แปด เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมีเฮ แฟนคลับไม่ให้แตะต้องฮะ อ่า อ่ะถ่ายรูปกันสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เพื่อนๆใครที่มาเชียร์วงไหนหรือว่าใครที่จะมาเชียร์ใครนะฮะช่วงนี้ถ่ายรูปรวมกันอยู่ถ้าอยากจะถ่ายรูปก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปได้เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกลางก่อนเลยนะครับเดี๋ยว
อ้าวกล้องกลางครับกล้องกลาง
อ่าโทษนะครับ
อ่า ขอถ่ายรูปหมู่กันก่อนนะครับ อีกสักครู่เลยทุกคนยิ้มหน่อย เอ้ อ่ะท็อปโมดท็อปโมดยิ้มหน่อยรับเปียนยิ้มหน่อยสกอตเทปชิวทรีแล้วก็คล็อปยิ้มด้วยนะครับ อ่าอีกตัวครับ อ่านักดนตรีชูมือหน่อย ท็อปสปิริตเออทำนิ้วร็อกงั้นแหละนิ้วร็อกนิ้วร็อกนิ้วร็อก เออ เฮ้ยน้องเสื้อฟ้าทำนิ้วร็อกหน่อย เคป๊อปมากเลยน้องเสื้อฟ้าขอนิ้วร็อกเออแบบเพื่อนทำนิ้วร็อกอ่ะ เออเอ็นยึดเดี๋ยวพี่ฉีดสเตียรอยด์ให้ อ้าว โอเค เอาละครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะยังไงต้องขอบคุณทุกท่านก่อนเลยนะครับขอบคุณผู้บริหารของเรานะครับขอบคุณศิลปิน Ultimate Artist ประจำเดือนนี้จาก True เอฟ แปด รวมไปถึงน้องๆอ่ะให้ทุกคนไปพักกันก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ โอ้โห